ก็ต้องยอมรับว่าเราทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครมานานหลายปีนะครับ สัก 4-5 ปีแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแปลงไปน่าจะบอกว่ามีอยู่3เรื่อง เรื่องแรกก็คือผังสีที่คนพูดถึงกันเยอะเนี่ยกรุงเทพมหานครเป็นเมืองแรกที่รับผังสีด้านนวัตกรรม โดยทำงานร่วมกับเราไปนะครับ ก็จะมีผังสีที่พูดถึงว่าพื้นที่บริเวณไหนเป็นนวัตกรรม อันที่2เนี่ย เราเสนอสิ่งที่เรียกเป็นย่านนวัตกรรมในกรุงเทพมหานคร ซึ่งกทมเนี่ยก็ ต้องบอกว่าหน่วยงานในระดับเขตทำความร่วมมือแล้วก็ทำงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นที่โยธีไม่ว่าจะเป็นที่คลองเตยนะ ทำงานกับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นสำนักผังเมือง ไม่ว่าจะเป็นสำนักจราจรเนี่ย เข้ามาทำงานในบริบทของนวัตกรรม อีกตัวหนึ่งที่จะเห็นก็คือว่ามีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกายภาพ การเปลี่ยนแปลงเชิงกายภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวนเรื่องของพื้นที่สีเขียวเรื่องการนำนวัตกรรมทางด้านกายภาพเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะมีการทำหลักสูตร CCIO นะครับ ซึ่งก็มีการเข้ามาเรียนรู้ด้วยสำหรับกรุงเทพในอนาคตผมคิดว่ามันมีประเด็นแค่2ข้อครับ ก็คือว่ากทมเป็นผู้ใช้นวัตกรรม ครับกทมเป็นผู้ที่เร่งเสริมทำให้เกิดนวัตกรในเมือง เพราะหลาย ๆ เมืองใหญ่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กไม่ว่าจะเป็นLA ชิคาโกนะครับลอนดอนเนี่ยก็จะมีพ่อเมืองนี่แหละเป็นคนที่คอยกำกับทำให้เมืองนั้นเป็นแม่เหล็กดึงดูดนวัตกร มันถึงมีบริษัทใหญ่ ๆ ที่ทำด้านนวัตกรรมไปอยู่ในเมืองเหล่านั้น ซึ่งเรามีย่านนวัตกรรมรองรับ แต่ประเด็นก็คือว่าแบรนด์ของเมืองเนี่ยกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนที่เป็นสตาร์ทอัพอยากจะมาอยู่อันดับต้นๆของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของการเป็นผู้นำด้านการ Publicity การทำให้เมืองมีแบรนด์ด้านนวัตกรรมจากกทมเนี่ยสำคัญมาก อนาคตเนี่ยก็จะตอบคำถามเรื่องธุรกิจ แต่อีกมุมหนึ่งผู้ใช้ครับก็คือเราต้องดูแลความมั่นคงปลอดภัย ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ การที่คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนชราคนพิการเด็ก สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานเดินทางสะดวก สิ่งเหล่านี้ต้องใช้นวัตกรรมทั้งนั้นนะครับกทมต้องเป็นผู้ที่ใช้นวัตกรรม แล้วให้บริการสาธารณะกับประชาชนทุกคนให้ดีที่สุด